รับไม่ได้เขามีมือที่สามนะครับเราขอถอยนะครับแต่ตอนนี้อยากได้เขากลับมาทำไงดีนี่คือความไม่แน่นอน และครูไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันผิดแต่มันเป็นออโต้ ของสมองมนุษย์ครับ เหมือนกันกับคนที่อยากเลิกกันกับแฟนทำไมมึงแย่จังเลยมึงไม่ดีจังเลยแล้วก็เลิกกันครับแต่พอมันมีระยะห่างของความสัมพันธ์อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์หนึ่งเดือนกลับอยากให้เขากลับมา มันคือความบกพร่องนะคุณต้องใช้คำนี้เลยมันคือความบกพร่องของเจ้าสมอง reptilian brain หรือสมองสามเพราะอะไรครับเพราะไอตอนที่อยากเลิกหรือฉันรับไม่ได้คุณมีมือที่สามเราใช้สัญชาตญาณ ในการตัดสินใจ คุณนึกออกไหมมันมันตัดสินด้วยความโกรธตัดสินด้วยความน้อยใจนะครับนู่นนี่นั่นต่างๆที่ตัดสินใจพูดหรือกระทำอะไรหลายๆอย่างลงไป แต่คราวนี้พอเริ่ม เริ่มมีพลังแล้วเว้ยเอากลับอยากได้กลับมาเลยครับบางคนสายเกินไปแล้ว หรือบางคนก็ยังพอมีโอกาสนะครับโอเคไหมครับแต่เนี้ยมันพูดถึงบอกไหมครับว่ารักอย่างมีสติ นะครับ อืม ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการแก้ปัญหารักหรือการแก้ปัญหาอกหักสามารถกดติดตามครูคมได้ที่เพจครูคมปลดล็อกอกหักหรือถ้าเกิดพวกเราต้องการปรึกษาแก้ปัญหารักเป็นการส่วนตัวกับครูคมสามารถแตะลิงก์ได้ที่ด้านบนของโพสต์นี้หรือสามารถแตะลิงก์ได้ที่โปรไฟล์ TikTok ของครูคมนั่นเองครับเราดูแลทุกเคสแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ